วันนี้นี้จะพาทุกคนไปปลูกมะเขือกันค่ะ แต่ก่อนจะไปปลูกมะเขือ เราก็ไปหามะเขือก่อนค่ะ ต้นมะเขือได้จากต้นพันธุ์ที่น้องโตใช่ไหมคะ แล้วก็แก่แล้วก็เมล็ดโรยใต้ต้นค่ะ แล้วน้องก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เรียบร้อยได้แล้วค่ะ แล้วนี้ก็จะเอาไปปลูกใส่แปลงถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาไม่งอกเลยค่ะทุกคน นี่ก็เลยโอเค เดี๋ยวปลูกก่อนแล้วก็จะเอาค้างออก จะเอาค้างในส่วนของถั่วลันเตาตรงนี้ ที่เคยที่เดิมเคยเป็นค้างฟักทองนะคะ เอาไปใส่ให้กับน้องถั่วฝักยาวค่ะ เพราะว่านี้ปลูกถั่วฝักยาวไว้ตรงข้างโรงจอดรถนะคะ น้องโตแล้วเราก็เริ่มเลื้อยแล้ว นี่ก็เลยจะไปทำค้างให้น้องต่อค่ะ วันนี้อากาศก็ดี ดีหมายถึงดีเหมาะที่จะปลูกผักนั่นเองค่ะ เพราะว่าฝนปรอยๆทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ ใส่แปลงเดิมนี้ให้เต็มแล้วก็ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง อีกแปลงหนึ่งข้างๆกัน ก็เป็นอะไรนะ เขาเรียกน้ำเต้าค่ะ น้ำเต้าผลกลมนั่นเองค่ะ น้องก็กำลังงามนะคะ เพราะว่าได้ฝนแล้วนี่ก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว นี่เลยแล้วก็ปลูกลงไป อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะเจ้าพญานั่นเองค่ะ ทุกคนนี่อาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่านี่รู้สึกปวดฟันค่ะทุกคนค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยอันนี้ปลูกสองต้นเลยค่ะ เพราะว่ารากน้องติดกันนะคะ มีครั้งหนึ่งที่นี้เอามาปลูกแล้วทีนี้ต้นน้องแล้วก็รากน้องพันกันใช่ไหมทุกคน นี่ก็แยกน้องออกเอาพอแยกน้องออกน้องตายจ้ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่านี้ อ่า รดน้ำน้องไม่ถึง แล้วก็เป็นช่วงที่แดดมันจัด น้องก็เลยตายนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าว ตามนี้เลยค่ะ มะเขือเปราะของเรานั่นเองนะคะ นี่ พอเสร็จสวนข้างบ้านหน้าบ้าน เราก็มาหลังบ้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงผักเดิม ถ้าใครติดตามนี้อยู่ ก็จะรู้ว่าช่วงแรกๆที่บ้านหลังนี้เสร็จ นี่จะปลูกผักไว้ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้จะมีผักสลัด ผักหอมแย้ แล้วก็อะไรนะ ผักคาดหัวแหวนนั่นเองค่ะ มีกระเพรา แล้วก็มีพริก มีมะเขือเทศ <laughs> มีมะเขือ มีขิงที่นี้ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีก ผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะทุกคน ช่วงนี้ผักชีฝรั่งกำลังงามเลยนะคะ นี่จะให้น้องโตแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ได้เมล็ดพันธุ์ของน้องนี่ก็จะเอาเมล็ดที่แก่แล้วไปโรยใส่แปลงที่นี้เตรียมไว้ให้นั่นเองนะคะ จะได้เป็นโซนๆในส่วนของผักต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นพื้นที่โล่งนั่นเองค่ะ แล้วก็จะได้เอาสระว่ายน้ำมาวางตรงนี้ให้น้องน้ำแข็งเล่นน้ำนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ นี่ เราก็ตัดไป แล้วก็มองดูลูกว่าลูกทำอะไรอยู่ นี่ระหว่างที่นี้ตัดหญ้าน้องน้ำแข็งทำการบ้านค่ะทุกคน ทำใบงานส่งคุณครูนะคะ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้อวย คือนี้ซื้อตั้งแต่ตอนที่หลังคลอดค่ะทุกคน คือแบบว่าบ้านรกมากๆ แต่เราทำไม่ได้เราใช้เครื่องใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวลูกเราตื่นเวลาลูกหลับแล้วเราก็แอบไปตัดหญ้าหน้าบ้านรอบบ้านแบบนี้ ตัดเล็กๆน้อยๆให้ตา แบบว่าตาแก่แล้วในช่วงนั้น ไม่อยากให้ตาทำแต่ว่าเราอยากทำไงคะ เราก็เลยซื้อเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านี้มาค่ะ แบบชาร์จแบตแล้วก็ เอ่อ เอามาตัดได้เลย น้องก็แรงอยู่นะ แล้วก็ใบพัดก็คมค่ะทุกคน ถือว่าใช้คุ้มมากๆ ซื้อมาได้สามปีกว่าแล้วค่ะ เท่ากับอายุน้องน้ำแข็งเลย ตั้งแต่น้องน้ำแข็ง เอ่อ เริ่ม เอ่อ เกิดแล้วค่ะ ประมาณสอง สองเดือนสามเดือนนี้ก็สั่งเครื่องตัดหญ้านี้มาแล้ว สั่งมาไว้ให้ตา แต่ว่าตาไม่ใช้ค่ะ นี้เป็นคนใช้เอง เพราะว่า มันสะดวกค่ะ พอช่วงผ่าตัดหลังคลอดมาใหม่ๆ เราก็อยากจะทำ แต่ว่าเราทำไม่ได้ ทำหนักไม่ได้ แต่ว่าทำเบาได้ เราก็ทำ เพราะว่าเราทนเห็นหญ้ารกรอบบ้านไม่ไหวค่ะ กลัวงูกลัวตะขาบเข้าบ้าน และมันก็เข้าจริงๆทุกคน ต่อให้ตัดหญ้าดี ขนาดไหนมันก็เข้าค่ะ ช่วงนั้นคืองูเข้าบ้านตะขาบขึ้นบ้านอะไรแบบนี้ เข้าบ้านนี่หมายถึงไม่ใช่บริเวณบ้านนะทุกคน มันเข้ามาในตัวบ้านเลย มันน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคน อันนี้นี่ก็จะตัดทั้งทิ้งทั้งหมดเลยค่ะ มะเขือเปราะตรงนี้ มะเขือคางกบเหรอคะเขาเรียก แล้วก็เป็นมะเขือพวงนั่นเองนี่ก็ตัดทิ้งเพราะว่าน้องลายอ่ะทุกคนใบลายไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนมะเขือเปราะต้นสุดท้ายนี่ก็จะตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ว่าก็เก็บจะเก็บผลของเขาไว้กินกับน้ำพริกนั่นเอง แล้วก็พริกนี้ก็จะตัดทิ้งค่ะ แล้วก็ให้น้องแตกยอดใหม่เลย พริกแค่เหลือแต่ตอแล้วก็ตัดใหม่นั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าน้องเริ่มต้นต้นแก่แล้ว พริกต้นนี้คือตั้งแต่แรกๆที่ปลูกผักแปลงนี้เลย แล้วก็มีพริกสองต้นหรือประมาณสามต้นนี่แหละค่ะ แต่ว่าต้นนี้ก็รอดมา อันนี้คือถมดินไปแล้วนะ ถมดิน ถมดินกลบต้นไปแล้วน้องก็ยังแตกยอดขึ้นมา คือน้องแข็งแรงมาก แต่นี้ก็ตัด ทิ้งไป เพราะว่าน้องไม่ติดผลสักที แล้วก็ไม่ติดดอก เหมือนจะแคะแกรน นี่ก็เลยตัดดีกว่า เพื่อที่จะแตกยอดให้น้องแตกยอดใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปใหม่อีกรอบนั่นเองค่ะ เป็นการแต่งสาวให้น้องนะคะ ส่วนต้นมะเขือถ้าน้องจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ มันก็เป็นการดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่านี้ยังไม่ได้ขุดรากของน้องออกนั่นเองนะคะทุกคน เห็นนี้ตัดช้าๆไม่ใช่อะไรค่ะ คือนี้กลัวว่าจะตัดไปโดนอะไรนะ ต้นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็เป็นต้นขิงนั่นเองนะคะ นี่ก็หาดูต้นขิงนะทุกคน นี่ไม่เห็นยอดแล้วก็ไม่ได้กลิ่นขิงขึ้นมาเลย หรือว่าน้องเน่าเพราะว่าฝนตกเยอะเกินไป ฝนตกติดต่อกัน หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหาไม่เจอ แล้วก็ตัดไปก็ไม่ได้กลิ่น เวลาถ้าเราตัดเราฉีกใบเราก็จะได้กลิ่นขิงขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราไม่ได้กลิ่นเลยค่ะทุกคน สงสัยเน่าจริงๆ เสียดายมากๆ แต่ว่าจะเอาไปปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าจะเอาใบขิงมาไว้ทำอาหารนะคะ ใบขิงเวลาเอามาทำอาหารจะมีรสชาติที่แบบว่าทำให้เราอยากกินอาหารเพิ่มขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ มันคือความอร่อยแล้วก็กลิ่นหอมมากๆนั่นเองค่ะ เอามาใส่ซุปหน่อไม้นะทุกคน คือหอมมากๆเลย หั่น หั่น หั่นซอยเล็กๆ เอามาใส่ซุปหน่อไม้ แซ่บมากทุกคน พูดเราก็อยากกิน ไปแช่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ <laughs> นี่นี่ก็ตัดระวังนะคะ เพราะว่ากลัวโดนต้นมะเขือเทศค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมะเขือเทศสีดาหรือว่าเป็นมะเขือเทศตำส้มตำที่ปักขีเครือ มะเขือเทศลูกเล็กๆนั่นเองอะทุกคน หรือว่าเป็นมะเขือเทศ อืม มะเขือเทศหวานของน้ำแข็งก็ไม่แน่ใจนะคะตรงนี้ เพราะว่าเราปลูกหลายอย่างในแปลงเดียว จนลืมแล้ว หญ้า หญ้าเหนียวมากๆเลยค่ะทุกคนที่นิดึงนั่นไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่เครื่องมันไม่ดีนะ แต่ว่าหญ้ามันติดค่ะ เพราะว่าหญ้าเหนียว ส่วนตรงนี้ก็ตัดระวังหน่อยค่ะ เพราะว่า เอ่อ กลัวโดนใบของต้นอะไรนะ ผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าอยากเอาต้นแล้วก็ส่วนที่เป็นเมล็ดที่ยังไม่แก่ให้น้องแก่ก่อนค่ะ แล้วค่อยจะย้ายต้นน้องแล้วก็ส่วนรากของน้อง แล้วก็เอาเมล็ดไปโรยในแปลงที่เตรียมไว้นั่นเองนะคะทุกคน นี่เลยทุกคนใกล้ที่จะสะอาดเรียบร้อยแล้ว ส่วนต้นกระเพราสองต้นนี้ อีกไม่นานก็จะจัดการค่ะ เพราะว่าอยากให้พื้นที่มันโล่งจริงๆค่ะทุกคนจะได้สบายตา แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรแต่เราก็จะเอาน้องไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเป็นกระเพราสองต้นแรกที่ซื้อมาปลูกแบบว่าขี้เหร่มาก ขี้เหร่ขี้เหร่ ขี้เหร่จริงๆ เหมือนน้องจะไม่รอดเหมือนน้องจะไม่โต แต่ว่าเอามาปลูกคือแบบว่าน้องรอดจ้ะทุกคน รอดแล้วรอดงามมาก เป็นพุ่มดีมาก กินได้ กินได้หนึ่งปีแล้วค่ะทุกคนเนี่ย อันเนี้ยกระเพราต้นนี้หนึ่งปีแล้วนะคะ แบบนี้เลยไม่ตาย ตอนแรก ช่วงแล้งที่ผ่านมานี้นึกว่าน้องจะตายแล้วนะ แต่ว่าน้องไม่ตาย นี่ก็คิดว่าน้องตาย ก็เลยเอาต้นที่อยู่บ้านเช่าที่กรุงเทพอะค่ะ ที่สมุทรปราการนะคะ นำมาจากนู่นเลยนะคะ ใส่กระถางปลูกมาอย่างงามเลย แล้วก็มาปลูกตรงแปลงตรงนั้นนะคะ ที่นี้ตัดหญ้าอยู่ตรงนั้น ส่วนที่มาจากสมุทรปราการตอนนี้ก็น้องงามมากแล้วค่ะ งามแล้วก็แตกยอดสวยงามมาก แล้วก็เก็บทานได้แล้ว ส่วนต้นนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ต้นใหม่มาทดแทนแล้ว นี่คิดว่าจะตัดน้อง แต่ก็สงสารน้องเพราะว่าน้องเป็นกระเพราสองต้นแรกที่เอามาปลูกหลังจากที่บ้านเราเสร็จแล้วก็ไม่มีผักชนิดไหนในบ้านนี้เลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะ เพราะว่าเราถมที่ทำบ้านเนาะ ถมที่ทำบ้านผักที่ตากับยายเคยปลูกไว้ ตั้งแต่ตอนเราเกิดมาเราเจอตอนเด็กๆเล็กๆ ไม่มีเลย หายไปหมดในความทรงจำของเรา ดินที่เราเคยเหยียบดินที่เราเคยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆ มันไม่มีเลย มันเป็นดินใหม่มาทดแทน นั่นแหละค่ะ ผักเผือกไม่มีสักอย่าง ไปกับดินแล้ว เพราะว่าเอาดินใหม่มาถมดินเก่า อืม เสียดายมากๆเลยนะคะ ที่จริงนี่ไม่อยากจะถม ถมที่ทำเลย เพราะว่าเราอยากจะเก็บสวนเป็นสวนดินเก่าไว้เป็นความทรงจำใช่ไหมทุกคน แต่ว่าในสวนหน้าบ้านนะมันสูงกว่าหลังบ้านค่ะ เพราะว่าตา เอ้ยไม่ใช่สิ เพราะว่ายายถม ถมหน้าบ้าน บ้าน บ้านยกสูงแล้วก็ถมหน้าบ้าน คิดว่าแม่จะสร้างบ้านในสวนหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านเดิมจะยังไม่รื้อ แต่ทีนี้พอตากับยายเสียค่ะ เราก็ต้องทำบ้านใหม่เพราะว่าบ้านเราผุพังฝน ฝนซอดหลังคา <laughs> หลังคารั่วนั่นเองค่ะ ก็เลยต้องทำบ้านใหม่แล้วเลยต้องรื้อแล้วก็ถมส่วนดินหลังบ้านให้เท่ากับหน้าบ้าน แต่ว่าพ่อน้ำแข็งคิดว่าถ้าเราถมเท่ากันน้ำมันจะไปส่วนข้างบ้าน เขาก็เลยถมหลังบ้านให้สูงกว่าหน้าบ้าน แล้วก็ให้มันลาดเทไปส่วนหน้าบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำรางระบายน้ำตรงข้างบ้านตรงติดรั้วนะคะ แล้วก็ให้น้ำไหลลงไปตามท่อระบายน้ำนั่นเองค่ะ ที่ช่างทำไว้ให้นั่นเองนะคะ ขอยาว ขออย่างเดียวคือดินอย่าทรุดในอนาคตต่อไปนะคะ ไม่งั้นท่อระบายน้ำเราจะไปด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย